เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
ว่าเสียงเชียร์นั้นดังกระหึ่มไปหมดว่ามั่นใจว่าโผน สิบสี่ ยกนั้นคะแนนไม่เป็นรองแล้วฮาราด้าดูเหมือนว่ารู้ว่าคะแนน
โผนกิ่งเพชร
สิบสี่
นักมวยแชมเปี้ยนโลกคนแรกของประเทศไทยครับท่าน
ยกเป็นรองครับเดินเดินรุกไล่หวังน็อกแล้วครับดูโผนว่าจะ หนีได้ไหม ดูครับฮาราด้ารู้ตัวว่า สิบสี่ ยกนั้นท้ายๆตัวเองเป็นรอง
จากเด็กชายที่อ่อนแอขี้โรคก้าวสู่บัลลังก์แชมเปี้ยนโลกของเมืองไทยคนแรกครับท่าน
พยายามจะลุกไล่แล้วเอาครับยืนแย็บ
โผนกิ่งเพชรนั้นนะครับชื่อจริงก็คือนายมานะศรีดอกบัว เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นลูกชายคนที่เจ็ดในจำนวนเก้าคนของคุณพ่อห้อยและคุณแม่ริ้วศรีดอกบัว ภูมิลำเนาดั้งเดิมก็อยู่ที่บ้านดอนมะขามอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในช่วงชีวิตที่เขายังเป็นเด็กนั้นโผนนี่เป็นเด็กขี้โรคอ่อนแอครับเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดอยู่ตลอดเรื่อยมา จนพ่อแม่ของโผนได้พาโผนไปหาหลวงพ่อที่วัดใกล้ๆบ้านเพื่อสะเดาะเคราะห์ และต่อมาพ่อแม่ก็ได้ให้โผนกิ่งเพชรไว้ผมแกละมาตั้งแต่เด็กๆเพราะคนสมัยก่อนโน้นเขาถือเคล็ดว่าการที่เด็กอ่อนแอหากไว้ผมแกละแล้วจะแข็งแรงไม่ขี้โรคล่ะครับ ตั้งแต่นั้นมาทุกคนเพื่อนฝูงตลอดจนญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียกโผนว่าไอ้แกละตามทรงผมของเขามาตลอดล่ะครับ เด็กชายแกละนั้นถึงแม้ว่าร่างกายจะค่อนข้างอ่อนแอแต่เขาก็ชอบในด้านกีฬาเป็นชีวิตจิตใจครับ โดยเฉพาะวิชาการต่อสู้หมัดหมัดมวยมวยนั้นชอบมาก ตอนเด็กนั้นเขามักจะไปคลุกคลีแอบดูพวกผู้ใหญ่เขาซ้อมมวยที่ค่ายมวยใกล้บ้านเป็นประจำแต่เรื่องนี้ทางพ่อแม่ ไม่รู้นะครับและเขาก็ไม่ชอบนัก เพราะพวกเขาเห็นว่าลูกชายของเขานั้นเป็นเด็กที่อ่อนแอขี้โรคจึงไม่อยากจะส่งเสริม แต่ต่อมาต่อมาห้ามไม่หยุดฉุดไม่ไหวครับ ต่อมาก็ฝืนใจลูกไม่ได้ก็เลยต้องเอออห่อหมกไปงั้นงั้น พอโตขึ้นมาอีกหน่อยเจ้าแกละเด็กน้อยก็ได้ลงฟิตซ้อมมวยกับนักมวยรุ่นพี่ๆที่ร่างกายใหญ่โตกว่า แต่เขาก็ตั้งใจฝึกตั้งใจซ้อมอย่างเอาจริงเอาจังด้วยความชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว จากนั้นเด็กชายมานะสีดอกบวบหรือนายแกละก็ค่อยๆมีร่างกายที่เข้มแข็งขึ้นจากการขยันฝึกซ้อมออกกำลังกายสม่ำเสมอมาตลอด มีหนำซ้ำเขายังได้สร้างชื่อเสียงทางด้านการกีฬาให้กับโรงเรียนของเขามาตลอดเพราะเขาชอบเรื่องกีฬาทุกชนิด โดยเฉพาะมวยสากลและเขาก็เคยพูดเปรยๆเล่นๆกับเพื่อนๆที่โรงเรียนว่า ต่อไปในอนาคตนั้นเขาจะเป็นแชมเปี้ยนโลกคนแรกของเมืองไทยให้ได้เออเด็กพูดนะ โผนกิ่งเพชรศึกษาเล่าเรียนจนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่หก ตลอดช่วงที่เขาศึกษาเล่าเรียนอยู่นั้นครั้นเมื่อพอมีเวลาโผนก็จะปลีกตัวไปฝึกซ้อมชกมวยตามค่ายมวยต่างๆระแวกนั้น ซ้อมสม่ำเสมอครับจนมีฝีมือเริ่มพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ ต่อมาเด็กชายแกละก็ได้ขึ้นชกมวยเวทีจริงๆเป็นครั้งแรก แต่ด้วยความที่ยังเพิ่งเป็นเด็กแตกพาน ในสายตาของแฟนมวยพวกผู้ใหญ่ทั่วไปต่างก็คิดว่านี่มันเป็นการชกครั้งแรกของเขา เขาก็จึงเป็นรองคู่ต่อสู้มาก พวกเขาต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า แพ้แน่ๆแพ้แน่ๆ เดี๋ยวมันแพ้แล้วมันก็คงจะเบื่อหน่ายไปเอง แต่ไฟนั้นโผนอดทนครับแม้จะเป็นรองหลายขุม แต่เขาก็สู้ยิบตาจนในที่สุดโผนกิ่งเพชรหรือนายแกละก็สามารถลบคำสบประมาทเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในการชกครั้งแรกของชีวิตเขาล่ะครับ ทำให้ชื่อเสียงของโผนเริ่มเป็นที่รู้จักในแวดวงของวงการมวยครับ ครั้นพอเขาจบการศึกษาแล้วโผนหรือนายมานะสีดอกบวบเนี่ยก็ได้ไปอาศัยอยู่กับคุณทองทศอินทรทัศน์ซึ่งเป็นเจ้านายของพี่ชายเขาซึ่งขณะนั้นคุณทองทศเนี่ยได้มาทำการสร้างบ้านพักตากอากาศที่อำเภอหัวหิน ต่อมาพอล่วงเข้าเดือนตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เขาก็ได้เดินทางจากจังหวัดหัวหินติดตามไปอยู่กับคุณทองทศที่กรุงเทพครับ คุณทองทศอินทรทัศน์ต่อต่อมาก็ได้กลายเป็นผู้จัดการของแชมป์มวยโลกโผนกิ่งเพชรนี่แหละครับ และก็ได้เป็นผู้ที่ตั้งชื่อในวงการมวยให้แก่มานะสีดอกบวบหรือนายแกละว่าโผนกิ่งเพชร ที่คุณทองทศตั้งชื่อนี้ก็เพื่อลำลึกถึงน้องชายของท่านที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นก็คือพันตรีโผนอินทรทัศน์ที่ท่านเสียชีวิตในเหตุการณ์กบฏวังหลวงช่วงช่วงขบวนการเสรีไทยนะ ส่วนสกุลกิ่งเพชรของโผนนั้นก็เป็นชื่อของค่ายมวยที่ตั้งตามชื่อซอยที่ค่ายมวยตั้งอยู่ ซึ่งคุณทองทศและอาจารย์นิยมทองชิด อดีตครูพละศึกษาที่มีความชำนาญเป็นพิเศษในด้านการต่อสู้ป้องกันตัว ซึ่งในช่วงที่เปิดค่ายมวยกิ่งเพชรในซอยกิ่งเพชรใหม่ๆนั้น โผนนี่เป็นแค่นักการทั่วๆไปพันโลง <laughs> ช่วยทุกอย่างของค่าย เพราะค่ายยังไม่มีครูมวยสากลก็จึงมีแต่การซ้อมมวยไทยเป็นเป็นหลัก จนกระทั่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อคราวที่ กรมตำรวจเตรียมจัดศึกให้จำเริญทรงกิจรัตน์ขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับโรเบิร์ตโคฮังหรือโรเบิร์ตโคเฮนเนี่ยชาวฝรั่งเศส และทางโรเบิร์ตโคเฮนเนี่ยได้มาอาศัยค่ายมวยกิ่งเพชรเป็นประจำไว้ซ้อมก่อนที่จะชกกับ จำเริญช่วงนั้นโผนก็มีอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีขึ้นมาแล้ว เขาก็มักจะไปเกาะขอบเวทีดูการฝึกซ้อมมวยสากลของโรเบิร์ตอยู่เสมอ ดูประจำดูเทคนิค ครูพักลักจำว่างั้นเถอะ ครั้นต่อๆมาโผนก็ได้ไปขอหัดมวยกับอาจารย์นิยม ในเชิงชกแบบสากล ซึ่งตัวท่านอาจารย์นิยมก็เคี่ยวกลำการฝึกซ้อมของโผนอย่างหนักทุกวิธีการไม่เว้นแม้กระทั่งขนาดครูนิยมต้องให้มัดมือขวาของโผนเอาไว้ในการฝึกชกโดยให้โผนใช้มือซ้ายข้างที่ไม่ถนัดซ้อมชกเพียงข้างเดียวครับซึ่งปกติแล้วโผนนี่ถนัดมือขวา พอมาฝึกมวยกับอาจารย์นิยมกลับต้องมามัดมือขวาไว้แล้วก็ใช้เพียงหมัดมือซ้ายข้างไม่ถนัดเท่านั้น มันทรมานมากแต่เขาก็ไม่เคยบ่น มีหนำซ้ำเขาก็ยังฝึกฝนหนักกว่าเดิม ขยันซ้อมไม่ได้ขาดจนทำให้ท่านอาจารย์นิยมแอบภูมิใจในความขยันฝึกซ้อมของลูกศิษย์โดยท่านปรารถนาจะให้โผนนี่ออกหมัดปัดป้องได้อย่างคล่องแคล่วทั้งสองข้าง เขาจึงถูกฝึกมากและฝึกหนักมาร่วมสองปี จนต่อมามือข้างซ้ายของโผนก็กลายเป็นมือที่ใช้งานได้ถนัดไม่ต่างจากมือขวา จะหยิบจะเขียนจะทำอะไรก็สามารถใช้มือซ้ายได้คล่องแคล่วไม่แพ้มือขวา สรุปว่าเขาถนัดทั้งซ้ายและขวาล่ะครับ จากนั้นเขาก็ได้ขึ้นชกมวยไทยที่เวทีลุมพินีราชดำเนินจนเป็นที่รู้จักของแฟนมวยมากขึ้นมากขึ้น แล้วเขาก็ได้หันไปชกมวยสากลอาชีพอย่างจริงจัง จนได้ขึ้นชิงแชมป์รุ่นฟลายเวทของสหพันธ์มวยภาคตะวันออกไกลและแปซิฟิก โอ พี บี เอฟ นะครับ ซึ่งเขาก็สามารถเอาชนะคะแนนแชมป์เก่าชาวฟิลิปปินส์ได้สำเร็จ แต่ก็เป็นการชกที่ทำให้อาจารย์นิยมได้เห็นถึงความทรหดความอดทนของโผนในการชกครั้งนั้น โผนกิ่งเพชรโดนหัวคู่ต่อสู้มงกระแทกจนกรามของเขาหัก ในราวๆแค่ยกที่สี่หรือยกที่ห้า อาจารย์นิยมรู้ ซึ่งหากเป็นนักมวยธรรมดาทั่วๆไปก็คงยุติการชกยอมแพ้แตกแพ้ ที เค โอ ไปแล้วล่ะครับแต่โผนกิ่งเพชรกลับไม่ยอมแพ้ เขาอดทนยืนหยัดแลกหมัดต่อสู้บนเวทีจนการแข่งขันจบลงและผลออกมาโผนก็เป็นผู้ชนะ หลังจากที่เขาเอาชนะคู่ชกได้สำเร็จ แชมเปี้ยนคนใหม่ก็ถูกหามขึ้นรถส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ชัยชนะของโผนในไฟนั้นส่งผลให้โผนมีสิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์โลกอีกด้วยนะครับ ต่อมาท่านอาจารย์ทองทศผู้จัดการและก็ท่านอาจารย์นิยมครูมวยก็ได้มีโอกาสได้ดูเทปดูวิดีโอการชกของฟลาสคาเปเรสแชมเปี้ยนโลกรุ่นฟลายเวทชาวอาร์เจนตินาวัยสามสิบสามปี ที่ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกไว้ได้ถึงสิบครั้ง แล้วก็ทำให้เปเรสครองเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกได้ยาวนานถึงห้าปีเต็มๆครับ และช่วงเวลานั้นโผนกิ่งเพชรก็มีวัยเข้ายี่สิบห้าปีพอดีแล้วก็เป็นเพียงนักมวยมือใหม่เพิ่งผ่านการต่อสู้บนสังเวียนมาเพียงยี่สิบสองไฟต์เท่านั้น แต่เมื่อทางคุณทองทศและอาจารย์ยมได้เห็นลีลาการชกของฟาสคราเปเรสแล้ว อาจารย์นิยมก็มั่นใจว่าหากทั้งคู่มีโอกาสดวลกำปั้นกันแล้วก็โผนกิ่งเพชรศิษย์ของเขามีโอกาสคว่ำแชมป์เปเรสได้แน่นอน จากนั้นก็จึงได้ติดต่อไปยังนายแนทไฟเชอร์ประธานสถาบันเดอะริงในยุคนั้น ให้ช่วยประสานงานหาทางนำฟาสคราเปเรสมาชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับโผนกิ่งเพชรให้ได้ ต่อมาครั้นเมื่อเปเรสตอบรับว่าจะมาชกป้องกันตำแหน่งกับโผนแล้ว ท่านอาจารย์นิยมก็ได้ออกแบบกระสอบทรายขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อให้โผนฝึกซ้อมโดยทำให้มีปุ่มยื่นออกมาจากกระสอบ และให้มีระดับเดียวกับปลายคางของเปเรสแถมเสริมเทคนิคในการชกของโผนโดยบอกว่าในเวลาที่โผนฮุกซ้ายออกไปแล้วพลาดเป้าให้ใช้หมัดซ้ายที่พลาดนั้นกลับไปรั้งต้นคอคู่ต่อสู้เข้ามาแล้วก็ปล่อยหมัดขวาออกเป็นหมัดอัปคัตโดยให้มีเป้าหมายที่ปลายคางของคู่ต่อสู้ซึ่งโผนได้ทำการฝึกซ้อมจากกระสอบที่ทำคางยื่นออกมานั่นแหละ และผลก็ถนัดซ้ายขวาเท่าๆกันแล้ว ต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยสอง โผนกิ่งเพชรก็ได้ก้าวขึ้นเวทีดวลกำปั้นกับฟาสคลาเปเรสซึ่งช่วงนั้นคนไทยต่างพร้อมใจกันตั้งฉายาให้เปเรสว่าไอ้ยักษ์แคระ
คะแนนไม่เป็นรองแล้วฮาราด้าดูเหมือนว่ารู้ว่าคะแนนสิบสี่ยกเป็นรองครับเดินเลยครับ
เนื่องจากว่าเขาเป็นนักมวยที่มีรูปร่างเล็กแต่แข็งแรงบึกบึนมาก
เดินลุกไล่หวังน็อกแล้วครับดูผลว่าจะ
และการชกครั้งนั้นก็เป็นการชกที่เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของโผนกิ่งเพชรครับ
หนีได้ไหมดูครับฮาราด้ารู้ตัวว่าสิบสี่ยกนั้นท้ายๆตัวเองเป็นรอง พยายามจะลุกไล่แล้วเอาละครับยื่นแย็บ
เพราะการชกครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ขว้างหมัดขวากอดเอาไว้ แม่การคัดเลือดสมัยก่อนนี้ถือว่าคัดเลือดใช้ได้เลยนะครับ
ท่านได้ทรงเสด็จมาทอดพระเนตร
เลือดนั้นเข้าตาโผนน้อยมากครับ
แถมมีเหล่าฝูงชนทั่วสารทิศแห่กันเข้าชมการชกชนิดมืดฟ้ามัวดินกันเลยนะครับ
ฮาด้าต่อยไม่ถึงแล้วตอนนี้ เอาละครับตอดแล้วหนีครับ ซ้ายขวาแล้วหนีซ้ายขวาแล้วถอยถอยไม่น่าเกลียดด้วยครับโผนนี่
และในการชกครั้งนั้นฟาสคลาเปเรสได้ทุ่มเทใช้เทคนิคทั้งหมดออกต่อสู้กับโผนแต่โผนกิ่งเพชรก็สามารถชก
ดูครับ กำลังขานี่แต่กำลังแขนไม่ค่อยออกแล้ว โผนคุมเกมแล้วครับตอนนี้
ชิงไหวชิงพริบได้ตลอดทั้งสิบห้ายก
ใกล้จะหมดยก
พอสรุปคะแนนรวมปรากฏว่า
หมดยกครับไฟติ้งฮาร่าเข้ากอดโผนครับ
โผนกิ่งเพชรเอาชนะคะแนนเปเรสไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์ครับ
ผมยอมรับ โผนกิ่งเพชรก็หลังจากกอดไฟติ้งฮาร่าแล้วก็ได้ก้มลงกราบถวายบังคม
ดังนั้น วันนั้นโผนกิ่งเพชร
เจ้าอยู่หัวนะครับ ที่เสด็จทอดพระเนตร
ก็ได้กลายเป็นแชมเปี้ยนโลกมวยสากลอาชีพรุ่นฟลายเวทคนแรกของประเทศไทย
ในการชกคราวนี้ ผลการตัดสินครับโผนชนะด้วยคะแนน สองเสียงเสมอหนึ่งเสียงครับกรรมการอาจารย์สังเวียนให้ชนะเจ็ดสิบสองต่อหกสิบเก้า
โผนกิ่งเพชร ท่านได้เสียชีวิตลง
ลูเนตไฟเชอร์ให้ชนะเจ็ดสิบเอ็ดต่อหก
ในเวลาห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สรุปสิริอายุของโผนกิ่งเพชรท่านมีอายุสี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะขอรับท่านสวัสดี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  อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ